สวัสดีครับกลับมาพบกับนัทฟอสนะครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลครับประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ของทางนัทฟอสไนน์ไว้ด้วยนะส่วนใครที่อยากจะไปร่วมสนุกเพิ่มเติมครับเพียงแค่เข้ามาที่คำบรรยายวิดีโอหรือว่า description นะครับผมจะเห็นนะบ้านเขียว @NTF9 นะครับผมตามนี้เลยครับในเรื่องของความบันเทิงครบวงจรเต็มรูปแบบนะครับรวมถึงความปลอดภัยมั่นคงแบบ 100% นะครับผมชาวเรารู้กันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็มี 2 คู่นะครับที่น่าติดตามกันไปครับไปดูที่คู่แรกของเราครับในเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะผมเจนัวที่จะพบกับอินเตอร์มิลานนะครับหลักๆเลยครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาก็หลังๆเนี่ยเป็นทางด้านของการแบ่งคะแนนไปซะส่วนใหญ่ครับ2หนที่เจอกันก็เจ้าไปทั้งคู่เลยนะครับแต่หลักๆแล้วใน head to head เนี่ยเป็นมิลานที่ค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับส่วนผลงานในตอนนี้ครับเจนัวยังอยู่ในช่วงที่ครับผมขาดความมั่นใจมาใน3ผลล่าสุดครับไม่ชนะใครมาทั้ง3เกมเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีชนะมีเสมอมาบ้างใช่ไหมแต่ว่า3เกมหลังเนี่ยไม่ดีนะครับผมก็แบ่งเป็นเสมอกับเวโรนานะแพ้ลาซิโอคาบ้านแล้วก็เกมล่าสุดไปเยือนโคโมครับก็แพ้กลับมาอีกครับทำให้ผลงานในตอนนี้ก็ drop ลงไปนะครับส่วนทางด้านของความพร้อมของเอซีมิลานนะผลงานครับค่อนข้างจะดูดีขึ้นมาครับใน5เกมหลังสุดมีชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้1เกมนะ2เกมล่าสุดถือว่าผลงานดีครับชนะทั้งคู่เลยทั้งการไปเอาชนะอินเตอร์มิลานมาได้ในรายการโคปาอิตาเลียแล้วก็เกมล่าสุดไปชนะเวเนเซียมาได้ถึงถิ่นนะครับทำให้มิลานในตอนนี้ก็มีผลงานที่ค่อนข้างดีขึ้นครับอาจจะมีลุ้นกลับมาลุ้นในพื้นที่ยุโรปนะครับถึงแม้จะเป็นเรือนรางก็ตามนะฮะสำหรับในส่วนตัวแล้วครับในเรื่องความพร้อมเนี่ยยังคงมองว่าเจนัวนะผมหลักๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวผู้เล่นครับยังคงดูไม่ดีเท่ากับทางด้านของเอซีมิลานที่มีผู้เล่นที่ครบครันมากกว่าครับอาจจะหยุดเป็นแค่นะผลงานช่วงหลังๆเขาเนี่ยจะแผ่วลงไปเพียงเท่านั้นเองครับนักเตะของมิลานหลายๆคนทั้งทางด้านของคริสเตียนพูลิสิตอย่างนี้นับทั้งทางด้านของเจ้าแทมมี่อับราฮัมแบบนี้หรือว่าราฟาเอลเลอาครับยังดูดีกว่านะครับส่วนนักเตะเจนัวครับปัญหาที่ยังเพิ่มมาด้วยคือนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้แพทริกเวร่าปวดหัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับวันนี้ก็ต้องปวดหัวหนักเข้าไปอีกนะครับส่วนตัวแล้วมองว่าวันนี้นะผมทางด้านของเอซีมิลานครับมีความพร้อมที่ค่อนข้างจะดีกว่าตัวผู้เล่นก็บาดเจ็บแทบจะไม่มีเลยนะครับรวมถึงความพร้อมวันนี้อยู่ที่ตัวพวกเขาแล้วครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้ครับวันนี้มองให้เอซีมิลานไว้ดูดีที่สุดนะครับ วิชาที่2นะทางด้านของคริสตัลพาเลซนะที่จะเปิดเซลเฮิร์ตปาร์คครับรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะฟอเรสต์ช่วงหลังฟอร์มหลุดไปแล้วนะครับคริสตัลพาเลซในช่วงหลังก่อนหน้านี้ครับเคยมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่ครับในช่วง5เกมหลังที่ผ่านมามีหลุดแพ้ไป2เกมนะครับแต่หลังจากนั้น3เกมล่าสุดก็เสมอ2แล้วก็ชนะมา1เกมครับก็เรียกได้ว่า3เกมหลังเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นขึ้นมาครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าไปได้ในรายการ FA ครับผมชนะไปถึง 3-0 เลยขาดลอยเลยแล้วกันนะครับในเรื่องความพร้อมแล้วก็ตัวผู้เล่นตอนนี้พาเลซอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเลยครับนักเตะหลายๆคนอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างดีโดยเฉพาะชองฟิลิปมาเตต้าครับกองหน้าตัวเป้าของทีมนะครับส่วนทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผลงานรูดมากๆครับในรายการนะผมนะทุกรายการ5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง4เกมครับชนะแค่เกมเดียวในการไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเกมล่าสุดในบ้านก็เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปแบบหน้าตาเฉยเลยครับ 2-0 ครับทำให้ตอนนี้ผลงานของทางด้าน เจ้าป่าเนี่ย drop ลงมามากๆครับมีสิทธิ์ที่จะหลุดพื้นที่ UCL ครับหลังจากที่ทำได้ดีมาในช่วงต้นฤดูกาลนะครับความพร้อมของทีมครับวันนี้ทั้งคู่ครับก็ถือว่านักเตะบาดเจ็บน้อยมากครับอย่างทางด้านของเจ้าคริสตัลพาเลซก็ขาดเพียงแค่ชาร์ดี้เรสแล้วก็ชีคดูคูเร่เท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านของฟอเรสต์วันนี้จะขาดคาร์ลมาซันโอดอยแล้วก็แอดิกโมเรอานะครับผมนอกนั้นเนี่ยอยู่กันครบนะฮะสำหรับทางด้านของวันนี้ครับผมส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าความพร้อมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเข้าทางทางด้านของคริสตัลพาเลซมากกว่า ทั้งในเรื่องของขุมกำลังทั้งในเรื่องของฟอร์มด้วยนะครับวันนี้ชองฟิลิปมาเตต้าพร้อมนำทัพครับขนาบข้างมาด้วยเอชิชีเอเซ่นะครับแล้วก็อิสมาลาซานะครับส่วนทางด้านของฟอเรสต์วันนี้ก็แน่นอนว่าต้องใช้คริสวูดนะครับแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้ครับมาเป็นตัวเดินเกมนะวันนี้ไม่มีริมเส้นความเร็วสูงอย่างคำลั่นฮัสซันโอดอยด้วยวันนี้อาจจะมีเพียงแค่แอนโทนีเอลังกาเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวมองว่าวันนี้ครับเกมทุกอย่างเข้าทางพาเลซทั้งหมดเลยทั้งเรื่องของฟอร์มทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยนะครับนะวันนี้น่าจะสนุกเลยครับแล้วก็ในเซลเฮิร์ตปาร์คนั้นพาเลซขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเหนียวแน่นเรื่องความเฉียบคมครับวันนี้มองพาเลซไว้ไม่เสียใจนะผมวิชานี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะไปดูวิชาเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะคุยกันเพิ่มนะครับเพียงแค่นะผมเข้ามาที่channel ของ นัท ฟอลส์ไนน์ ครับหรือว่าเข้ามาที่ description video นะผมที่ @NTF9 ครับมีให้เลือกสรรอยู่เพียบเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะมาคุยกันเพิ่มเติมมาเจอกันนัดได้เลยนะครับนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ